สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คสพไม่ชัดเจนของคุณช่วงนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ การที่คุณจะปฏิบัติกับเขา เขาจะปฏิบัติกับคุณ สิ่งที่เขารู้สึกความคิดของเขาหรือว่าอารัมภบทบริบทในความสัมพันธ์นั้นของคุณเป็นเช่นไร ช่วงนี้เลยเรามาดูกันนะคะว่าความรักเป็นเช่นไรของคุณ น้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ นางฟ้าจะอ่านให้นะคะ ของธาตุไฟลงไปแล้วนะคะ ดีงามมากค่ะ ผลตอบรับดีงาม มาดูกันค่ะ ความรักของชาวธาตุน้ำ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว คนไม่ชัดเจน คนในใจ คนทางไกล ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไร เรามาอ่านพลังงานไพ่ทาโร่กันนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ โอ้ เป็นไพ่ตัวตนของคุณเลยทีเดียวเชียว ความเป็นธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎ ตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ คุณอยากปลดปล่อย ปลดเปลื้องพันธนาการ อยากออกเดินทางท่องเที่ยวหรือเปล่า พลังงานคือคุณอยากไปไหนสักที่หนึ่งเพื่อจะแบบกรีดร้องตะโกนแบบโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ชีวิตประเดประดังเข้ามา พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เหมือนคุณนะอยากออกเดินทาง อยากก้าวสู่สิ่งใหม่ๆ อยากย้ายที่อยู่ใหม่ อยากทำงานใหม่ อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับใครบางคน เพราะว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่มันไม่ชัดเจน กลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรือเปล่านะคะ พลังงานของน้ำมินกรกฎตอนนี้คุณรู้สึกอยากมีอิสระ รู้สึกว่าใครที่แบบว่าไม่ชัดเจนไม่จริงใจ คุณก็พร้อมจะตัดจบ ทิ้ง ไม่เอา no สน no care เพราะคุณมองว่าให้มามากแล้วความรู้สึกแบบนี้อยู่ในห้วงของบ่วงบรรจถรแห่งความรักแบบนี้มาเยอะแล้ว คุณเลยรู้สึกโอเคพอละพักก่อน ใครดีก็ดีตอบ ใครร้ายมาก็ร้ายตอบ สู้มาสู้กลับไม่โกงนะคะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณช่วงนี้ธาตุน้ำ คุณอาจจะเกิดราศีกรกฎ พลังงานคือใครบางคนอาจจะเป็นคนทางไกล อยากจะเข้ามา take action ติดต่อหรือเดินทางมาเจอคุณมาหาคุณ หรือพลังงานของคุณอยากจะเดินทางไปหาใครสักคนหนึ่ง เรามาดูว่าคนนั้นใช่คนที่คุณดิวอยู่หรือเปล่านะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานความรักของธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้เป็นอย่างไร คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนธาตุลมราศีตุล คุณมองว่าเขาไม่จริงใจ ถ้าเขาแบบว่าชัดเจนไม่ได้เอาเราไว้เป็นความลับ หรือว่าเก็บใครบางคนไว้เป็นความลับแบบไม่บอกไม่กล่าวจนคุณมาจับได้นู่นนี่นั่น คุณเลยรู้สึกว่าตอนนี้พลังงานของคุณคือลบมากค่ะกับความรัก คุณอยากตัดใครสักคนหนึ่งที่เป็นชาวธาตุลมออกไปจากชีวิตเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่นำพาความเจ็บปวดทุกข์ใจไหมคุณราศีตุลสิบดาบ อาจจะโดนคุณทิ้งในเร็วๆนี้ อาจจะโดนคุณเฉดหัวออกจากชีวิตเลยในเร็วๆนี้นะคะ เขาอาจจะแบบว่าคลุมเครือคาราคาซัง พูดไม่หมด แบบพอพูดไม่หมดแล้วคุณไปจับได้คุณเลยไม่โอเค นี่คือพลังงานคืออาจจะเป็นคนทางไกลราศีตุลที่คุณดิวอยู่และคุณรู้สึกไม่โอเค พลังงานของคุณเลยอยากหนีปล่อยวางหันหลังให้แล้วก็อยากจะจบความสัมพันธ์ แต่เขาคนนั้นเหมือนยังคงเจ็บปวดอยู่กับความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ อื่นๆมากเลยค่ะพลังงานของธาตุน้ำนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักของคนธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่หรือว่ากำลังจะเลิกคบเขารู้สึกยังไง คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุดินเด็กถือเหรียญพลังงานของ Page of Pentacles คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดเดือนมกราคมหรือเปล่าเด็กน้อยขี้ดื้อคนนี้เขาไม่อาจจะไม่ฟังคุณเขาอาจจะเจ้าชู้เขาอาจจะมีใครหลายคนซุกอยู่แล้วคุณไปจับได้คุณเลยรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเบื่อจังเลยอะคบเด็กสร้างบ้านอะคบไปก็ไร้บอยพลังงานคือแบบไหนบอกว่ากินเด็กเป็นอมตะตอนนี้ยิ่งแบบว่าแก่ลงทุกวันเพราะว่าโดนเด็กถอนงอกหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะพลังงานคือคุณอยากปล่อยเด็กคนหนึ่งออกจากชีวิตหรือคุณเบื่อพลังงานความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเหมือนคุณคอย support offer ใครสักคนหนึ่งที่เป็นเด็กกว่าคุณแต่เขาคนนั้นก็เหมือนแบบซุกใครไว้สักคนในห้วงลึกของ cerebrum นะคะคุณเลยรู้สึกแบบพอละเบื่อตัดจริงจบจริงละไม่โอนให้ละค่าเทอมค่าอะไรก็ไม่ให้แล้วนะคะพลังงานคือมีเด็กคนหนึ่งกวนใจคุณอาจจะเป็นคนทางไกลที่คุณคอย support offer หรือตัวคุณเองเป็นเด็กและมีคนคนหนึ่งคอย support offer แต่ให้คุณไม่ได้นอกจากให้เงินให้ความชัดเจนไม่ได้ให้ความมั่นคงในความรู้สึกไม่ได้มอบความอบอุ่นแบบว่า passion ทางกายให้ไม่ได้คุณเลยรู้สึกว่าแบบฮ่าเบื่อถอนพลังกลับมาอยู่ในที่ส่วนตัวดีกว่านะคะหากแม้ว่าใครพลังงานแนวๆนี้ก็ไปต่อนะคะ ความรักธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไงเขาคนนั้นจะทำอะไรกับคุณดูเด็กอีกแล้วเด็กถือดาบเด็กถือถ้วยนางฟ้ามองว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกำลังดิวอยู่กับรุ่นน้องแน่ๆเลยค่ะมีรุ่นน้องกำลังกวนใจคุณทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเหมือนแบบ เราอะอายุมากแล้วเราก็อยากฝากชีวิตไว้กับใครสักคนหนึ่งอะนางฟ้าจะไปคบเด็กเพื่อที่ว่าแก่เฒ่าไปเขาจะได้ดูแลเราแต่สุดท้ายเขาก็นอกใจเขาก็ไปคุยหลายคนเขาก็ไปคุยกับรุ่นเดียวกันเขาก็เหมือนทิ้งเราอยู่บ้านเราก็ให้แต่เงินเขานี่คือพลังงานของคุณเริ่มไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่ใครบางคนแอบทรยศหักหลังคุณอยู่แต่ว่าเขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นพวกสายเปย์โอนไว support เขาเขาก็ใช้ลีลามารยาร้อยเล่มเกวียนเพื่อจะดิวกับคุณอยู่นะคะ พลังงานค่อนข้างจะดุดันนะคะคุณผู้ฟังค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำช่วงนี้เหมือนคุณอยากจะปล่อยใครสักคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าคุณแต่เขาคนนั้นก็เกาะติดตามสืบตามส่องตามแบบว่างอคุณไม่ห่างเลยนะคะเด็กน้อยคนนี้อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรืออาจจะเกิดราศีกรกฎราศีกันนะคะแล้วก็มีราศี เอ่อ ตุลนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆแล้วก็ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำช่วงนี้คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีสิงห์อาจจะเป็นชาวสิงห์ธาตุไฟสเต็งที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกเร่าร้อนรุ่มร้อน แต่ว่าความร้อนน่ะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบอยากอยู่กับเขาใกล้ๆ เพราะอะไร เพราะว่าเหมือนเขามีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว คอสพไม่ชัดเจนเหมือนเขาเข้ามาทำให้คุณเนี่ยเข้าสู่กลลวงแห่งความรัก หลุมสวัสดที่เขาขุดไว้ให้คุณตกลงไปเนี่ย เหมือนเขาแบบทำให้คุณอยู่ในวังวนแห่งความไม่ชัดเจน แล้วคุณรู้สึกถอดใจ พระนางฟ้ามองว่ามีพลังงานของชาวธาตุไฟกำลังกวนใจคุณทำให้คุณรักคุณหลง แล้วสุดท้ายก็คือให้ความชัดเจนชัดเจนคุณไม่ได้ แต่คนคนนี้ก็ไม่ยอมออกไปจากชีวิตคุณ แล้วมันทำให้คุณเซ็งเบื่อเบื่อหน่าย แต่ว่าก็ไม่สามารถจะ move on กันได้นะคะ เหมือนแบบ move on เป็นวงกลม passion ที่เขามีกับคุณนะคะธาตุไฟราศีสิงห์คนนี้ passion ที่เขามีกับธาตุน้ำมันเยอะจนแบบ ตัดใจไม่ได้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะ move on ได้ยังไง ความสัมพันธ์ที่มันตราตรึงยังคงฝังจิตฝังใจเขาอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ หากแม้ว่าคุณกับเขาดิวกันมาสักพักหนึ่งมีเลขแปด Infinity คุณกับเขาอาจจะคบกันมา แปด วัน แปด สัปดาห์ แปด แปด สัปดาห์ แปด ปีใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้นะคะ จะไม่ยอมปล่อยคุณ เขาเหมือนบอกว่าแค่นี้สิ่งที่เขาให้คุณเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วนะ เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับใครนะ สิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณเนี่ยมันเยอะมากที่สุดแล้วนะ แต่เหมือนคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบหรอเยอะหรอยังไม่พอ เอาให้มันเยอะกว่านี้ เขาก็เหมือนแบบทำได้แค่นี้เท่านี้นะคะ ถ้าคุณจะผลักไสไล่ส่งไล่เขาออกจากชีวิต เขาไม่ยอมปล่อยค่ะ คนคนนี้นะคะ ห่วงใยหวงหึง แล้วก็ความเป็นคนที่แบบว่าตามติดตามส่องตามเกาะตามสืบคุณเนี่ย เขาไม่ปล่อยคุณนะคะธาตุน้ำ ถึงคุณจะมองว่าเขาไม่ชัดเจน แต่หัวใจของเขาเนี่ย ร่างกาย การปฏิบัติทฤษฎีอาจจะไม่ชัดเจน แต่การปฏิบัติของเขาเนี่ย เราว่ามันชัดเจนแล้วนะ นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดูซิว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไร อาจจะมีชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มีราศีตุล ราศีมังกร อยากจะอยู่ในชีวิตคุณ วังวนของคุณแบบนี้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะ move on หรือว่าไม่สามารถที่จะจบกับคุณได้ เลิกกันไปก็กลับมา move on เป็นวงกลมใจอ่อน เออ อ่อนระทวยรวยรินกันอยู่แบบนี้นะคะ ไปต่อค่ะ Devil ดูสิ คุณดิวกับราศีมังกรจริงๆด้วย passion ที่เขามีกับคุณมันเยอะ เขาจะตัดคุณออกจากชีวิตได้ยังไง ทั้งรัก ทั้งหลง ทั้งเสน่หา เขาชอบคุณ คุณชอบเขา เราชอบกัน แต่ว่าความรัก ความชอบเนี่ย บางทีมันก็อยู่เหนือเหตุผล เขาอยากบอกว่าความรู้สึกแบบเนี้ยมันมีแค่กับธาตุน้ำคนเดียวนะ มีนกรกฎพิจิกรู้ไหมว่าความ Devil ความเสน่หา ความ passion สิบแปด บวกเนี่ย คุณดึงดูดเขามากๆเลย แล้วเขาจะปล่อยจะตัดจบจากคุณได้ยังไง ทุกครั้งนะคะที่คุณหันหลังให้เขานะคะ แบบสิบดาบ เขาเจ็บปวดมากค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องงอนง้อ ใครบางคนนะคะ อาจจะกลับมาง้อชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เพราะว่ามิสามารถที่จะตัดขาด ตัดสัมพันธ์ได้ ตัดสายสวาทได้ ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย ตัดทำไมล่ะจ๊ะ ยังไงก็ไม่จบนะคะ ใครบางคนรักคุณมากๆ ราศีมังกรอาจจะเกิดเดือนมกราคมได้นะคะ ที่แบบไม่สามารถจะตัดชาวธาตุน้ำออกจากชีวิตได้ เพราะคุณแสนดีเลอค่า แล้วก็ใจดีมากๆสำหรับเขานะคะ คนคนนี้มองว่าคุณเนี่ยเข้าถึงเขามากๆ ห่วงใยใส่ใจ <coughs> ราศีสิงห์ ราศีมังกร มองว่าคุณรักเขามากๆ อาจจะมีเลขหนึ่ง เลขแปด เลขสิบแปดนะคะ รักขนาดเนี้ย ห่วงใยใส่ใจขนาดเนี้ย เรื่องอะไรจะปล่อยธาตุน้ำไปให้ใครครอบครองล่ะ เขาจะวน วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในชีวิตคุณ เป็นความหงุดหงิดหนหวยหัวร้อนของคุณแบบนี้ค่ะ เหมือนแบบว่ากักความสัมพันธ์ มีใครบางคนกักคุณไว้ในความสัมพันธ์ แต่ยังให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ มกราสิงหากรกฎาตุลานะคะ <coughs> เป็นพลังงานก็แบบ เป็นพลังงานที่แบบกลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปต่อไปไม่ถึง กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่ว่าใจมันยังแบบว่านึกถึงเธอเสมอนะธาตุน้ำไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำโอ้หัวจะปวด ใครบางคนอาจจะบอกว่าเกิดราศีพฤษภทำให้ธาตุน้ำหัวจะปวดปวดหัวเครียด มีแต่ปัญหา ใครบางคนอาจจะเกิดเดือนพฤษภาราศีพฤษภนำพาความทุกข์ใจมาให้คุณหรือเขาอาจจะดึงคนที่สามเข้ามาเป็นเรื่องปวดหัว คนที่สามอาจจะเกิดราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะดิวอยู่ ความสัมพันธ์มันเลยรู้สึกแบบ โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ชีวิตมีแต่ปัญหา เอาแต่เรื่องปวดหัวมาให้คุณเลยรู้สึกว่า อยากพอ อยากจบ อยากเลิก อยากหนี อยากหาย อยากวิ่งออกไปจากบริบทของความสัมพันธ์ที่มัน toxic ตรงนี้ ใครบางคนเข้าใจว่าเขาไม่ดี เข้าใจว่าเขาแบบชัดเจนไม่ได้ แต่ว่าเขาอยากให้คุณเข้าใจว่าเขากำลังพยายามอยู่นะคะ ให้คุณใจร่มๆใจเย็นๆ คุณผู้ฟังก็แบบตอนนี้ร้อนไฟลุกแล้ว อยากจะหนี อยากจะแบบให้มันแบบว่าหายไปให้หมด เหมือนตื่นมาแล้วแบบได้ร่างใหม่ ได้จิตวิญญาณใหม่ ได้หัวใจใหม่ เพราะว่าเหมือนคุณทุ่มเทกับใครไปแล้วมันไม่ได้อะไรแบบว่าที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้ามาเลยนะคะ ส่วนการทุ่มเทของคุณนะก็คือให้เต็มร้อยเลยนะคะ พลังงานของมีคนกำลังทำให้คุณเครียดเบื่อแล้วก็อยากทิ้งอยากหนีไปนะคะ พฤษภค่ะ ไปต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของธาตุน้ำช่วงนี้ชีวิตคุณเป็นยังไง แล้วเขาจะ take action ยังไง โอ้ The Star คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีกุม พลังงานคนเกิดราศีกุม คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนมีชื่อเสียง นักร้องนักแสดงมือกลองนักกีตาร์อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หรือว่าคนมีแสงอาจจะเป็นคนที่แบบเออเป็นพริตตี้ เอ็ม ซี หรือว่าเป็นนางงามก็เป็นไปได้ เขาเลยรู้สึกว่าเธอเราไม่อยากให้ เอฟ ซี รู้ว่าเรามีแฟนเราขอแบบบอกเขาว่าโสดได้ไหมบอกบอกผู้คนว่าโสดได้ไหมแต่ว่าเราก็รักธาตุน้ำนะอะไรเงี้ยส่วนธาตุน้ำก็แบบมันใช่หรอที่เราเก็บเราไว้เป็นความลับแบบเนี้ยพลังงานของคนที่คุณคบอยู่เดดิวอยู่เนี่ยมีแสงออร่ามีชื่อเสียงแล้วเขาไม่สามารถเปิดตัวคุณได้คุณก็เลยแบบเซ็งเออถ้าไม่เปิดตัวไม่บอกใครก็พอเถอะไปเถอะขอให้เธอไปเฉิดฉายแพรวๆในจักรวาลส่วนฉันก็จะไปในตามทางของฉันนะคะนี่คือพลังงานของคนที่ทำให้คุณรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยนะคะราศีกุมเดอะสตาร์นะคะธาตุน้ำคุณอาจจะดีกว่าราศีกุมนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใจเขากายเขาว่าชัดเจนแต่ว่าสถานะอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องแบบว่าอย่าไปคิดมากเลยคุณก็แบบไม่ได้สิไม่คิดมากได้ไงก็เธอแพรวๆขนาดนี้นะคะ ไปต่อนะคะความรักธาตุน้ำสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคบกันไปแล้วมันจะยังไงต่อ เขาก็ค่อนข้างแคร์คุณมากๆนะหัวใจเขาร่างกายเขาผูกมัดกับคุณชัดเจนกับคุณเพียงแต่ว่าแค่อาจจะเป็นสถานะหรืออาจจะบอกใครไม่ได้รู้กันอยู่สองคนรักกันอยู่สองคนดูค่ะมาค่ะ Temperance ผู้หญิงผู้ชายราศีธนูนะคะมีความใจดีนุ่มลึกนุ่มนวลแล้วก็มีเซนส์และจิตวิญญาณคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟราศีธนูเขาอยากบอกว่าเรารอเราทนเราอยู่ในสถานะความสัมพันธ์กับธาตุน้ำมาเนิ่นนานแล้วหรือพลังงานคุณเป็นคนธาตุน้ำที่อาจจะเก็บเขาไว้ในความลับไม่อยากเปิดตัวบอกใครก็ได้นะคะแบบรักกันอยู่สองคนคิดถึงโหยหาเสน่หาด้วยจิตวิญญาณเราสองคนที่มันแบบผูกพันกันบอกใครไม่ได้ ราศีธนูนะคะจะเข้ามาฟาดคุณค่ะคือไม่อยากอยู่ในชีวิตคุณแบบนี้แล้วหรือพลังงานคือราศีธนูอาจจะดึงคุณไปเป็นความรักในความลับแล้วคุณเหมือนแบบเบื่ออยากปล่อยเพราะว่ารักแบบจิตวิญญาณมันทรมานมันไม่เหมือนเจอกันคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนทางไกลราศีธนูเป็นผู้ชายผู้ใหญ่จิตใจดีอาจจะอายุมากกว่าคุณแล้วก็ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้แต่ว่าเขาอยากบอกว่าสิ่งที่ให้คุณทุกวันทุกวี่เนี่ยมันมากกว่าใครเลยนะธาตุน้ำนะคะนี่คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาเนี่ยคิดว่าเขามอบความชัดเจนให้คุณมากแล้วนะบอกรักทุกวันกระซิบข้างหูทุกวันโทรหาทุกวันคลอทุกวันแบบส่งรูปส่ง location นู่นนี่นั่นให้กันทุกวันแต่ธาตุน้ำก็เหมือนแบบก็ยังไม่พอใจอยากได้อะไรขนาดนั้นคะธาตุน้ำลองบอกนางฟ้าสิมีคนราศีธนูกำลังรู้สึกว่าคุณอะไม่แฟร์กับเขาเพราะเขาให้คุณมากแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ใครสักคน ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ คุณจะเก็บเขาไว้ในส่วนห้วงลึกของจิตวิญญาณแบบนั้นไม่ได้นะ เขาเสียใจนะคะ ราศีธนูตัดพ้อกับคุณนะคะ ไปต่อค่ะ ธาตุไฟที่คุณดิวอยู่มาสองราศีนะคะ ราศีสิงห์กับราศีธนูค่ะ ตัดพ้อในความสัมพันธ์ว่าคุณเนี่ยไม่ชัดเจน ไปต่อค่ะ ความรักของธาตุน้ำช่วงนี้ โอ้ คุณอาจจะมีคนแบบสเปคโดนใจหนุ่มน้อยสาวน้อยแบบสวยขยี้ใจเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้คุณหวั่นไหวใจฟู และคุณอาจจะแบบตัดความสัมพันธ์กับพวกไม่ชัดเจนไปไปชิวชิวชิวออกไปให้หมดเลย เดี๋ยวเริ่มใหม่ สวยเป๊ะสวยฟาดสวยสับอย่างฉันเนี่ยจะเลือกใครก็ได้ พลังงานธาตุน้ำอาจจะมีความรักใหม่ๆ หนุ่มน้อย หนุ่มใหญ่ สาวน้อย สาวใหญ่เข้ามาทำให้คุณใจฟู ไม่ได้มาหลอกลวงคุณหรอก เพราะว่าเขาก็มีอันจะกินเหมือนกันดูไลฟ์สไตล์ไลฟ์โพสในชีวิตเขาสิ ดีเหมือนกันนะ อาจจะมีชาวปีมะเมีย ปีมะโลง ปีไก่ ปีลิง ปีเสือนะคะ ปีหนู ปีหมา แล้วก็ปีกุลนะคะ เข้ามาทำให้คุณใจฟู ทดแทนบาดแผลที่คุณแบบไม่ชัดเจนกับใครหลายคนที่คุณแบบว่าเซ็งเบื่อเขาไปนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาอาจจะเข้ามาปุบปับฉับพลัน อาจจะเข้ามาแบบว่าแบบโดยที่คุณคาดไม่ถึงคาดไม่ฝันว่าฮะจะมีคนมาแทนที่เราพี่เขาคนนั้นเหรอนางฟ้า คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูใจละลาย แล้วก็ทุ่มเทนิดนึงดูสิ ช่อดอกไม้ที่อยู่ในมือเขาเนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเธออะไรที่มันไม่ชัดเจนตัดไปเถอะเราชัดเจนกับเธอนะธาตุน้ำนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นไฟแล้วก็เป็นลมนะคะ เป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาให้คุณแบบว่าเบิกเนตร เบิกจักระ แล้วก็แบบว่าเปิดตาที่สาม เปิดโพงดูซิว่า โอ้ โลกใบนี้ยังมีคนดีๆรอคุณอยู่นะคะธาตุน้ำคุณจะไม่เหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะ นี่คือความรักธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณอยากจบกับคนที่ไม่ชัดเจน คุณก็จะได้เริ่มใหม่กับใครสักคนที่เป็นคนโรแมนติก smooth ใจดีสายเปย์ที่สำคัญหล่อด้วยสวยด้วยนะคะ เขาจะเข้ามา healing หัวใจคุณให้มันอิ่มมันฟู รู้สึกว่าคุณเนี่ย โอ้ไม่โดดเดี่ยวไม่เหงาไม่ต้องรอโทรศัพท์ไม่ต้องรอไลน์จากใคร เขาจะเติมเต็มแบบว่าจัดให้คุณจวดจวดสามเวลาหลังอาหารเลยนะคะ นี่คือพลังงานความรัก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ภายใต้ความ toxic ก็มีความน่ารักละมุนซ่อนอยู่นะคะ คุณจะเปิดรับหรือไม่หรือคุณจะยังรอคนเก่าก็ว่าไปนะคะ พลังงานวันนี้เบาๆนะคะ บ๊ายบายนะคะ